ทุกคนทราบไหมครับว่าคุณเองก็สามารถเป็นเศรษฐีผู้ชนะในเกมการเงินของชีวิตกันได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่คุณทำตามความเข้าใจ สาม เคล็ดลับต่อไปนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคล็ดลับสุดท้ายที่นักวางแผนการเงิน CFP อย่างผมอยากจะบอกคุณครับ ซึ่งคุณอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับ ถ้าหากคุณเคยคิดว่าการจัดการการเงินเป็นเรื่องยากเหมือนการเรียนภาษาใหม่ตอนอายุเราเก่าลงทุกๆวัน วันนี้ผมมี สาม เคล็ดลับนะครับที่อาจจะลับยิ่งกว่าเคล็ดวิชาอัลติเมทไหมฟ้าของคุณป่วยเอียงที่จะทำให้ทุกอย่างในชีวิตการเงินของคุณง่ายขึ้น เริ่มต้นด้วยเคล็ดวิชาแรกสร้างงบประมาณ นี่ไม่ใช่ภาระนะครับ แต่เป็นแผนที่สมบัติที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายการเงินของคุณ คุณอาจจะลองใช้แอปพลิเคชัน หรือว่าสมุดจดบันทึกจดรายรับรายจ่ายทุกวัน เริ่มต้นด้วยการแยกประเภทค่าใช้จ่าย จากนั้นตั้งงบประมาณให้แต่ละประเภทและติดตามไม่ให้เกินงบ เคล็ดวิชาที่ สอง สร้างกองทุนฉุกเฉินที่ไม่ใช่เพียงแค่หมอนรองกันบาดเจ็บสำหรับคุณ แต่ยังเป็นเกราะป้องกันสำหรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ลองตั้งเป้าหมายเก็บเงินสร้างกองทุนฉุกเฉินสำรองเงิน สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าใครยังไม่มีกองทุนฉุกเฉิน ลองใช้บัญชีออมทรัพย์ที่ไม่ได้ใช้งานประจำแล้วก็โอนเงินเข้าอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน แม้แค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ต่อไปเรื่องฉุกเฉินของใครๆ ก็อาจไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินสำหรับคุณครับ เคล็ดวิชาสุดท้ายลงทุนอย่างมืออาชีพ จงลงทุนด้วยความรู้และความเข้าใจนะครับ เลือกลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจ เพราะนั่นคือกุญแจสู่การเติบโตที่ยั่งยืน นักลงทุนมือใหม่อาจเริ่มต้นด้วยการลงทุนในตลาดทุนผ่านกองทุนรวมหรือว่า อี ที เอฟ ที่มีความเสี่ยงต่ำแล้วก็อาจจะลองใช้วิธี Dollar Cost Averaging หรือว่า ดี ซี เอ นะครับ โดยลงทุนเงินจำนวนเท่าๆกันทุกๆเดือน ด้วย สาม เคล็ดลับที่มีค่าพอๆกับราคาทองคำที่เพิ่มขึ้นอย่างทะยานในช่วงนี้ คุณจะไม่เพียงแค่เริ่มต้นการเดินทางทางการเงินที่มั่นคงครับ แต่คุณจะสามารถนำพาตัวเองไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ พร้อมเริ่มต้นแล้วหรือยังครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์สาระดีๆเกี่ยวกับการเงินเพื่อให้คุณและคนรอบข้างมีชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยกันนะครับ